ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร โรงเรียนวัดอินทาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา กรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ขอขอบพระคุณท่านตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านอัมพรพินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านสมใจ วิเศษทักษิณ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง ตลอดจนท่านผู้บริหาร และผู้เกี่ยวข้อง ในกระทรวงศึกษาธิการ ที่ได้ให้ความสำคัญกับบุคลากรทางการศึกษา โดยอนุเคราะห์จัดสรรวัคซีนเป็นการเร่งด่วน ให้กับโรงเรียนในสังกัด ให้ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ส่งผลให้นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน รู้สึกปลอดภัย คลายความกังวล เกิดขวัญกำลังใจ ให้กับผู้บริหาร ครู และบุคลากร ในการปฏิบัติหน้าที่พร้อมสนองนโยบาย เปิดเรียนอย่างปลอดภัย จึงขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ